ก็เป็นกำลังแรงใจให้กันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับนอกอะอบินขับไปเรื่อยๆปราษัเพลัวงานนครนออาจาัดไยครับผมเมื่อนี้ก็ได้เวลาเข้ามาเรียบส่วนช่วงที่ออยู่ในส่วนที่จะหุดแมคโครพลันมาขหุดบอ่อไห่นครนอกอะ อย่าใจจัดให้เบิ้งครับผมว่าบัวกักน้ำก่อนนะครับเพื่อจะได้น้ำบัวได้บัวรูที่ลูรูขุดไว้ก่อนอัศวินปลาครับผมอย่าเพิ่มชมบรรยากาศช่วงนี้ครับผมเบิึงด้วยครับเพื่อนครับผมบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมไปเรื่อยๆเห็นไหมครับผมบรรยากาศก็สวยงามดีครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี้ครับผมขอบคุณคร่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะเพื้นกาอันขุดใบอัศวินปลานะครับเนาะก็เอาน้ำเอาท่าไปฝากเพิ่นครับผมเบิึง บรรยากาศในส่วนช่วงเย็นๆครับผมตะวันตะวันกำลังจะรับฟ้าครับผมช่วงนี้ครับผมจีบภาพบรรยากาศในส่วนไ้บึงครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสําหรับการรับชมแลสวัสดีครับผมเมื่อนี้กัโอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมันวิ่งไปทั้งงานเฮดบ้านน้ะครับนาะรีสอร์ทครับผมกัเฮดตรงนั้นครับนาอกับวิ่งเป็นสหมอดินเพื่อนครับผมตรงนี้นะครับนาะงะยืนไปเป็นระยะเวลาดุนแล้วละครับผมพอถึงรอบม้ากาฬาจะถึงทิวเฮาครับผม เข้ามาอยู่ในสมถาเวามีน้ำเัาก็มีไซต์ไปกูขึ้นครับผมมันกัดหุดเลือกตีได้แล้วครับผมน้ำออกบ่ออีกก่างหากได้ครับผมมืออื่นจะติ่มมือใดพูน้ำหนี่ก็ได้ครับผมลองเบิ่งครับผมก็ค่อยๆเอามือนี้บอลเลวมืออื่นกระจายเลวอยู่ดีครับผมมันกัดเองไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมบรรยากาศในสวนทวงนี่นะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้สาวสวนครับผมนี่คือปัตพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะมันกอัดขุดไปมาซนพันวาแล้วครับเนาะก็เอาน้ำเอาท่าไปฝากเพิ่นครับผม บบึงรรยาากกศในนสว็เป็นกำลังแรงใจให้กันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับน้องอ่ะเบิ้งครับสวัสดีครับผมมื้อนี้กัโอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมังวิ่งไปทั้งงานเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะรีสอร์ทครับผมกัเฮ็ดตรงนั้นครับเนาะกัวิ่งอ่ามื้อนี้บ่เลียวมืออื่นกัจ่ายเลี้ยงอยู่ดีครับผมมือก็เต็งไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมบรรยากาศในสวนช่วงนี้นะครับเนาะอ่าเป็นกำลังแรงใจให้สาวสวนครับผมนี่คือปัดแต่งคูใช่ไหมครับผมตอนนี้นะครับเนาะเพิ่นแต่งข้างล่างละ ท่านบนยังบ่ได้เคลียพื้นที่เชือครับผมอ่ามาเบืองกันครับผมนี่ครับขุดลงไปครับจะเป็นรูปสะก็เป็นกําลังแรงใจให้กันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับนกกะเบืองรับพื้นที่ตรงนี้นะครับนกกะขุดไปทศนิจพระนะครับนกกะเอาน้ำเอาท่าไปฝากเพิ้นครับผมเบือง บรรยากาศในสวนเขามีน้ำเขาก็มีไซส์ไปกคขึ้นครับผมมันกับุดเลืกตีอยูด้วยครับผมน้ำออกบอ่ออีกกลางหากได้ครับผมมืออื่นจะติ่มมือใดผูดน,น้ำหนีก็ได้ครับผมลองบึงครับผมกับคอยคอยเนฮเอ,อา จะขุดบ่อสะสมน้ำไว้ครับผมในสวนยางพาราตัวนี้กับเมา่ปีที่แล้วมันไต่ไหลครับผมก็เลยปีนี้เพิ่นก็เลยกดเอาหาเขามีน้ำเขาก็มีไซไปกูขึ้นครับผมมันก็ขุดเลกอดดีด้วยลวครับผมน้ำออกบ่ออีกต่างหากได้ครับผมมืออื่นจะติ่มมือใดพูน้ำานีก็ได้ครับผมลองเบิงครับผมก็คอยคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเป็นสัปดาห์แล้วก็เนาะจัดไพยครับผมมือนี้ก็ได้เวลาเข้ามาผีบผมเหลียวเบิ้งเนาะัขามันก็งานก็ออกมาก็อูเคอยู่ครับผมมากะ จะจะจะเบ่งไปนะครับเนาะฮอดเวลาผมหาเขามีน้ำเขาก็มีไซไปกขึ้นครับผมมันกับพุดเลือดีด้วย้ะครับผมน้ำออกบ่ออีกต่างหากได้ครับผมมืออื่นจะติ่มมือใดพูน้ำนีก็ได้ครับผมลองเบ่งครับผมกับคอยคอยเห็ะเป็นสหมอดินเพิ่นครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ยืนไปเป็นระยะเวลาดุลแล้วละครับผมพอถึงรอบม้ากาฬจะถึงทิวเฮาครับผมเข้ามาอยู่ในมหาแมคโคเนาะครับเนาะกะ อันนะครับเนาะบอกค่อาหารที่เพื่อน้อมาว่าส่โจกมองได้ครับผมกามาขุดอยู่วงนี้นะครับเนาะกะขุดดีอยู่ด้วยแล้วครับมาหาแมคโครนะครับเนาะกะอันนะครับเนาะบอกค่อาหารที่เพื่อน้อมาว่าส่โจกมองได้ครับผมกามาขุดอยู่วงนี้นะครับเนาะกะ ขุดดีอยอะด้วยแล้วครับไปเรื่อยๆบริษัเพันวาแล้วกันเนาะอาจัดไพ่ครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลาเข้ามาเรียบบวกกักน้ำก่อนนะครับเพื่อจะได้น้ำโบได้โบลูที่ลู่ๆขุดไว้ก่อนบริษัเพันวาครับผมเยี่ยมชมบรรยากาศช่วงนี้ครับผมเบิ่งดด้วยครับเพื่อนผมบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมสวัสดีครับผมมื้อนี้กัโอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมึงวิ่งไปทั้งหน้างานเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะรีสอร์ทครับผมกะเฮ็ดตรงนั้นครับเนาะก็วิ่งมาหาแมคโครเนาะครับเนาะกะ นะครับนาาบอกอาหารที่เพื่อน้อมาว่าส่โจกมองได้ครับผมกามาขุดอยู่มงนีนนะครับนาากะขุดดีอยู่ดแล้วครับเป็นสหมอดินเพื่อนครับผมตรงนี้นะครับนาะก่ยืนไปเป็นยาเวลาดูนแล้วล่ะครับผมพอถึงรอบม้ากนฬาจะถึงทิวเฮาครับผมเข้ามาอยู่ในเป็นสหมอดินเพื่อนครับผมตรงนี้นะครับนาะก่ยืนไปเป็นยาเวลาดูนแล้วล่ะครับผมพอถึงรอบม้ากนฬาจะถึงทิวเฮาครับผม าเขมาอยู่ในช่วงเย็นๆครับผมตะเวนตะวันกำลังจะรับฟ้าครับผมช่วงนี้ครับผมเจีบภบพบรรยากาศในสวนให้เบิงครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสําหรับการรับชมในส่วนช่วงที่อ่าอยู่ในส่วนที่จะหุดเมกคูพันมาหุดบ่อให้นอกองนอกอ่ะอยาจะจัดให้เบิงครับผมแตงคูใท่ไดี้ครับผมตอนนี้นะครับตอนพันแตงขั้นล่างละขั้นบนยังบได้เคลียพื้นที่เทือครับผมอะมาเบิงกันครับผมนี่ครับ ขุดลงไปครับจะเป็นรูปสระสวัสดีครับผมเมื่อนี้ก่าโอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมังวิ่งไปทั้งนางานเฮดบ้านเนะครับเนาะรีสอร์ทกับผมก่ะ ตรงนั้นครับเนาะก็วิ่งไปเรื่อยๆเปอร์เนเพื้นวางนะครับเนาะอาจัดไพ่ครับผมเมื่อนี้ก็ได้เวลาเข้ามาเพียบหาเอามีน้ำเัาก็มีไซส์ไปกคขึ้งครับผมมันก็ขุดเลือกดีได้แล้วครับผมน้ำออกบ่ออีกตั้งหากได้ครับผมมืออื่นจะติ่มมื่อได้พูดน้ำหนี่ก็ได้ครับผมลองเบิลงครับผมก็คอยคอยเห็ุว่ามื่อนี้บ่เลี้ยวมืออื่นก็จ่ายเลี้ยวอยู่ดีครับผมมันก็เต็งไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมบรรยากาศในสวนตรงนี้นะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ยาวสวนครับผมนี่คือปัตตพื้นที่ตรงนนนนี้ะะะครัับเเาพิ่กอน ขุดไปสันปวน่าเล้วครับน้องกะเอาน้ำเอาท่าไปฝากเพิ่นครับผมเบ่งบรรยากาศในสวนสวัสดีครับผมเมื่อนี้กะโอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมันวิ่งไปทั้งนางานเห็ดบ้านนะครับนาะรีสอดครับผมกัเฮ็ดตรงนั้นครับนาอก็วิ่งไมครเข้ามาดาเนินการขุดต่อครับผมครับผมเนี่ยตรงนั้นครับน้องเโคช่วงเย็นๆครับผมตะวนตะวันกาลังจะลับป่าครับผมช่วงนี้ ครับผมจีบภาพบรรยากาศในสวนไอบึงครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสําหรับการรับชมรักบัวกลากน้ำก่อนนะครับเด้อจะได้น้ำบัวได้โบลูที่ลู่ลูขุดไว้ก่อนวัชพันธ์าครับผมไอเยี่ยมชมบรรยากาศช่วงนี้ครับผมบึงเด้อครับเด้อนครับผมบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมอ่มดีอยู่แล้วครับผมเป็นบรรยากาศที่อ่าในสวนช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะอยีายสิยางไปทากคุณก่อนนะครับเด้อบึงบรรยากาศตรงนี้ชัยนึงสาหรับเส้าสวนครับผมทา มีน้ำกะคือมีใช้ไปกว่าครึ่งครับผมถ้าขาดน้ำกะใช้นั่นก็จะหายไปนะครับเนาะเบิ้งครับผม,มเหลียวเบิ้งเนาะครับเมื่อกงานกะออกมากะอูเคอยู่ครับผมมากะจะจะจะเบิ้งไปนะครับเนาะนะหอดเวลานะครับเนาะว่าจะ สวยงามดีพอครับผมกับบรรยากาศนี่มาหาแมคโครนะครักนกะอ่านนะครับเนาะบอกอาหารที่เพื่อน้องมาว่าจะจกมองใดครับผมกามาขุดอยู่มองนี่นะครับเนาะกะขุดดีอยู่ด้วยแล้วครับวันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะหากมาเป็นกําลังแรงใจให้สาวสวนครับผมนี่ครับผมคือปัจจัยหนึ่งของสาวสวนครับผมที่ดีที่สุดช่วงนี้ครับผมวันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะ มาเป็นกาลังเลงใจให้เศว้าสวนครับผมเนี่ยครับผมคือปัจจัยหนึ่งของเศว้าสวนครับผมที่ดีที่สุดช่วงนี้ครับมีสวนช่วงที่ออยู่ในสวนที่จะขุดแมกโคพันมาหุดบ่อให้นอกนักนะอยากจะจัดให้เบิองครับผมพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะงพันกาอันขุดไปสัชพันวาครับน้องกะเอาน้ำเอาท่าไปฝากเพิ่นครับผมเบิอง บรรยากาศในสุดก็เป็นกำลังแรงใจให้กันช่วงเย็นๆอีกช่วงหนึ่งนะครับนกอ่ะเบิรงครับผมไปเรื่อยๆเห็นไ่มครับผมบรรยากาศก็สวยงามดีครับผมขอบคุณครับผมสําหรับการรับชมคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี้ครับผมขอบคุณครับมาหาแมคโครนะครับนกอ่ะงานนะครับนกบอกอาหารที่เพื่อน้องมาว่าใส่จกมองใดาครับผมกามาขุดยุ่งงงนี้นะครับนกอกะขุดดีอยู่ด้แล้วครับผมเหลียวเบิร์นะครับมากอ่ะงานก็ออกมาก่ะโอ้เคอยู่ครับผมมากะ จะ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 เบิ่งไปนะครับเนาะฮอดเวลาอ่ามื่อน,นี้บอลเลวมือกันใจเลวอยู่ดีครับผมมึงก็เต็งไปเรื่อยๆครับผม,ผมนี่ครับผมบรรยากาศในสวนดวงนี้นะครับเนาะอ่าเป็นกำลังแรงใจให้สาวสวนครับผมนี่คือปัตผมวิเลวเบิ่งเนาะครับเมา่กังานกับออกมากับอูเคอยู่ครับผมอ่ามากัจะจะจะ,จะ,จ,ะจะเบิ่งไปนะครับเนาะฮอดเวลาอ่าเฮา ขุดบอ่อสะสมน้ำไวครับผมในสวนยางพราราตัวนี้กับนาปีที่แล้วไต่ไหลครับผมก็เลยปีนี้เพิ่นก็เลยกดเอาบอ่อกักน้ำก่อนนะครับเพื่อจะได้น้ำบอ่อได้บ่ลู่ที่ลู่ลูขุดไว้ก่อนวันสัปดาห์ครับผมเยี่ยมชมบรรยากาศช่วงนี้ครับผมเบิ่งด้วยครับเพื่อนครับผมบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมช่วงเย็นๆครับผมตะวนตะวันกำลังจะรับฟ้าครับผมช่วงนี้ครับผมเจีบภาพบรรยากาศในสวนไฮเบิงครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชม ล้วไปเรื่อยๆไปสั่นเป็นมานแล้วกันเนาะจัดไพ่ครับผมเมื่อนี้ก็ได้เวลาเขามาเพียบช่วงเย็นๆครับผมตะเวนตะวันกำลังจะลับป่าครับผมช่วงนี้ครับผมจีบภาพบรรยากาศในสวนไ้บึงครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสําหรับการรับชมแล้วสวัสดีครับผมเมื่อนี้ก็โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาครับมันวิ่งไปทั้งงานเฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะรีสอร์ทครับผมกัเฮ็ดตรงนั้นเนาะก็วิ่งผม เหลียวเบิงเนาะครับเนางานก่าอกมาก,กอะอูเคอยู่ครับผมมาจะจะจะเบิงไปนะครับเนาะหอดเวลาพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะพนก่านอันคูดไปสันพนวานะครับเน,ะนะานะกะเอาน้ำเอาท่าไปฝากพิ้นครับผมเบิง